สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Good Trip
กูที่วันนี้กูจะพามาปลุกเลือดรักชาติ
นี่คือแผ่นดินไทย
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ลานอิสรภาพ
อยู่ที่อ่าง
อ่างทองใช่ลานอิสรภาพหนึ่งศูนย์เก้าใช่ไหมแล้วข้างหลังกูเป็นอะไรคะ
พระมหากษัตริย์
โอ้โห นี่เป็นพระนเรศวร
ทรงพระส่งคนนี้
พระนเรศวรลูกองค์ใหญ่ๆคือพระนเรศวร
ไปดูแล้ว รองเท้าของอันนี้
ก็คือองค์องค์นู้นอะองค์กลางเนี่ย
นี่คือรองเท้า
ใช่องค์กลางเนี่ยเขากูเห็นเทน้ำไหม
มีรองเท้าด้วย เห็น
เทน้ำประกาศอิสรภาพ จะไม่เป็นมิตรกับพม่า แล้วก็ประกาศสงครามกับพม่า ส่วนองค์นี้ องค์ริมกูนี่ องค์ องค์ริมนี้เป็นองค์แบบว่าทรงเครื่อง ทรงเครื่องแต่งกายออก ส่วนริมนู้นเป็น เป็นองค์ที่ถือปืน ใช่ อันนี้เป็นรอสี่ค่ะ การดูดาวเกี่ยวกับดวงดาวนะคะ แต่ข้างหลังคุณมีอะไรอีก
พระแม่คงคา
พระแม่ธรณีธรณีเขาจะบีบมวยผมยาว
อ่า
ไปพาเข้าไปดูข้างในหน่อยลูกไป
ถ้าเหยียบ
คุณเคยมาตอนเด็กๆใช่ป่ะ
ยังไม่ใช่
ใช่ เคยมาตอนเด็กๆ แต่ว่าตอนนั้นยังสร้างอะไรไม่เยอะ
เขาบอกว่าถ้าเหยียบ
ตอนนี้สร้างเยอะมาก
เขาบอกว่าถ้าเหยียบสีปีศาจ
ไปพูดพาขึ้นไปกราบพระนเรศวร องค์ใหญ่ไหมคะ
เยอะมาก
ใหญ่มากเลยเนาะ
กูยังไม่ตัวกูเท่ารองเท้าเองมั้ง
ยังไม่ถึงอ่ะกูลงไปยืนเทียบดูดิ กูแค่ฐานเนี่ย ฐานที่พระนเรศวรประทับเนี่ย <laughs> กูยังสูงไม่ถึงฐานเลยเนี่ย <laughs> ดูดิ แค่นั้นเอง แต่องค์สูงมาก องค์ใหญ่มาก
ว้าวอันนี้ อันนี้เลี้ยงนกพิราบไว้ด้วยเหรอเลี้ยงนกพิราบไว้ที่หมวกเหรอ
อลังการ ไม่นกมันขึ้นไปเกาะเอง กูชอบองค์ไหนมากที่สุด องค์เนี้ยกูปาจะเล่าประวัติปืนให้ ปืนของพระนเรศวรปืนเนี้ย พระนเรศวรน่ะ ยิงข้ามฝั่งจากแม่น้ำสโต คืออยู่ฝั่งนี้นะ แล้วเราก็ยิงข้ามแม่น้ำไปอ่ะ แล้วไปโดนแม่ทัพพม่าตายคาช้างเลย
จริงเหรอ
จริง
ใช่ว่า
ถ้าเทียบกับสมัยนี้นี่คือใช้ไรเฟิลเลยนะ มีกล้องส่อง
ปืนไรเฟิล
ใช่ แต่ว่าสมัยก่อนมันไม่มีกล้องส่องไง
วันนี้ขึ้นอยู่ดีๆก็ไปเลย
แม่นมากเลยใช่แล้วยิงข้ามแม่น้ำไกลมากเนี่ย สมมติแม่น้ำมันน่าจะประมาณต้นไม้นู่นอ่ะ
เหรอ
ไกลๆอ่ะ แล้วโดน
มีตาทิพย์เหรอ
แล้วโดน โดนพม่า โดนแม่ทัพพม่าเขาเรียบร้อย ตายบนหลังช้าง นัดเดียวจอด
เหรอ
อืม
แม่น
เป็น
ดูที่รัก
เขาเรียกว่าเป็นพระบารมีลูก คือเป็นกษัตริย์ที่มีบารมียิ่งใหญ่ถึงทำได้ ไปค่ะ ไปต่อค่ะ
เราจะไปต่อที่คาเฟ่บัฟฟาโลนะคะ
ยางยางก่อนจะไปคาเฟ่ไปดูด้านล่างก่อนค่ะ
มีอีกเหรอ
มีค่ะตรงนี้ข้างๆนี่เอง นี่เป็นสิงห์ค่ะ สิงห์ปั้นสวยเนาะ
เล่าสิ
สิ่งที่มือสิงห์นี้
เล่า
ไม่ใช่ มือสิงห์มีเงินด้วยเห็นปะ
ขอเงินหน่อยได้ไหม
เอาดิไหว้สิงห์บอกขอเงินหน่อย พี่สิงห์ขอเงินนะคะ
ขอเงินหน่อยได้ไหม
เอาแบมือรับเงินค่ะ จะได้เฮงๆค่ะ
คงไม่ได้เลย
<laughs> เอาวางงี้ลูก
สิ่งเราค่ะ
อืม ไม่ใช่นะมันเบียร์สิงห์ อันนี้สมเด็จพระนารายณ์ สมเด็จพระนารายณ์ก็มีความสำคัญกับประวัติศาสตร์ไทยนะ พระองค์เนี่ยเกี่ยวกับเรื่อง เกี่ยวกับเรื่อง อันนี้อะไร สมเด็จพระเจ้า พรหมมหาราชเหรอ ตรงนี้มีอะไรคะ นี่เป็นรูปปั้นในหลวงรัชกาลที่เก้า
ค่ะรัชกาลที่เก้ามีน้องหมาด้วยหมาน่าจะเป็นหมาตำรวจหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่หมานี่ชื่อว่าคุณทองแดง เป็นหมาที่รัชกาลที่เก้าเลี้ยงไว้
แล้วคุณทองแดง
เป็นหมาจรจัดด้วยนะ เออ แล้วเอามาเลี้ยงในวังแล้ว เขาหมาคุณทองแดงเนี่ยเขาเขาเข้าเฝ้าในหลวงยังไงรู้ป่ะกูดูมือ เห็นป่ะ มือเขาไขว้กันนะ
อือฮึ
เวลาเขาเข้าหาในหลวงรัชกาลที่เก้า
อยู่ดีๆมันก็ควายเองเหรอ
ใช่ไขว้ทุกครั้งที่แบบว่าเขาเจอในหลวงเขาก็จะแบบว่าหมอบหมอบเคารพแล้วก็มือไขว้เคารพ เป็นธรรมชาติเลยจริง
ไม่ได้สั่งเหรอ
ๆ ไม่ทำเองตามธรรมชาติองค์นี้ พระเจ้าตากสิน องค์นี้ก็มีความสำคัญในการกู้ชาติ สมัยอยุธยาเราเสียเมืองใช่ป่ะ พม่ายกทัพมาตีเราชนะใช่ป่ะ แล้วก็เนี่ย พระเจ้าตากสินก็เป็นคนที่แบบว่าตีและรวบรวม อันนี้คือพ่อขุนรามคำแหง เป็นพระมหากษัตริย์ยุคสุโขทัย เนี่ย พระองค์ องค์เนี้ย เป็นคนคิดค้นเรื่องตัวอักษรไทยนะ ใช่ ที่เราพูดภาษาไทยเขียนกอไก่ขอไข่เนี่ย ก็มาจากพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยแหละ มีหลักศิลาจารึก
คิดได้ไงอ่ะ
ก็เก่งไง มีความสามารถ มีพระปรีชาสามารถ สามารถคิดค้น เราถึงมีภาษาใช้เองไม่ต้องไปใช้ของใครไง ตัวอักษรเราก็มีตัวอักษรเราใช้เอง ภาษาไทยไม่ต้องไปแย่งของคนอื่น อย่างประเทศอื่นเขาไม่มีภาษาใช่ป่ะ ทางยุโรปเขาก็พูดแต่ภาษาอังกฤษกันใช่ป่ะ
เหรอ
อืม อเมริกาก็พูดอังกฤษถูกป่ะ แต่เราพูดไทยเรามีภาษาเป็นของตัวเอง เพราะอะไร เพราะนี่อะไร นี่คือแผ่นดินไทย ใช่ปะ โอเค
อันนั้นหมาของจริงนะคะไม่ใช่ลูกปั้นแล้วกระดิ่งหางดองดองอยู่ เราจะพาไปดูอุลตร้าแมนเหยียบโลกกับพี่น้องบางระจันกันค่ะ
บางละจันจะจันจันจันอะไรล่ะ <laughs> นี่โอ้โห หาประเทศไทยเจอไหม อันนี้คือท่าปล่อยพลังอุลตร้าแมนเนาะ <laughs> ในจันหนวดเขี้ยวโอ้ ใช่ไหม
ด้านหลังเราก็เป็นพระพิฆเนศองค์ใหญ่ค่ะเพื่อนๆ
โอ้ องค์ใหญ่ ลานตามากพูดพาเข้าไป พาไปไหว้หน่อยค่ะ เดินเข้าไปเลยค่ะ องค์ใหญ่เนาะคุณเนาะ ไปเลยค่ะ อืม สาธุได้เลยค่ะ ตอนนี้อยู่ในไหนคะ
คาเฟ่นี่เพื่อนกูเอง
เพื่อนกูชื่ออะไรคะ
ชื่อขวัญ
<laughs> คบกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เมื่อกี้
เหรอเพิ่งรู้จักกันเลยเหรอ
ตัวใหญ่มาก
แล้วเรามาที่นี่เรามาสั่งอะไรเนี่ย
ชาไทย
ชาไทยค่ะ เรากินชาไทยใช่ไหมฮะ บอกเด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟไปเอาชาไทยมาเสิร์ฟหน่อยสิ
นี่เพื่อนกู
ได้ชามากินเลยเหรอจ๊ะ <laughs> โอ้โห
อยากปลูกเลือดรักชาติก็มาได้ที่ลานอิสรภาพแบบกูนะคะ บ๊ายบาย